ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับในทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับแล้วพบกับผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะเริ่มในเรื่องของดาวนำโชคกันนะฮะเรามาดูผลงานเก่ากันก่อนนะครับผมผลงานเก่าของเรานะครับโดย งวดแรกนะครับก็คือวันที่ 17 มกราคมนะครับให้เด่น3นะฮะก็395นะครับบนแล้วก็15ล่างนะครับก็95ตรงๆนะครับผม51กลับนิดนึงนะครับ งวดวันที่16 กุมภา นะครับ16 กุมภาพันธ์ นะครับก็คือให้เด่น3กับ9นะครับก็มี39นะครับล่างนะครับตรงๆไม่ต้องกลับนะครับข้างบน603นะครับผม นี่ครับ งวดวันที่1มีนาคมนะครับ เลขเด่นก็คือเลข5กับเลข7นะครับแล้วก็538บนนะครับ73ล่างนะครับตรงๆนะครับไม่ต้องกลับกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม แล้วก็งวดวันที่1เมษายนนะครับ1เมษายนเลขเด่นคือเลข7นะฮะเลข7ข้างบนก็270ครับข้างล่าง50กลับนิดนึงครับเป็น05ออกล่างนะครับผม ส่วนวันที่16เมษายนนะครับงวดนี้นะครับก็คือเลขเด่นคือ5กับ7นะครับปังๆกันเลยครับ787ล่าง56นะครับ87บนไม่ต้องกลับเลยนะครับผม นะฮะ แล้วก็งวดวันที่2พฤษภานะครับนะฮะเราให้เลขเด่น2นะครับออก272นะครับ27แล้วก็ล่าง18นะฮะ นะครับผม ต่อมานะครับงวดวันที่16พฤษภาคมนะฮะปังปุริเย่มากนะครับงวดนี้เด่นๆคือ9กับ1นะครับแล้วก็บน579ครับล่าง14 97กับ14นะครับผม นะครับตรงๆกันเลยนะครับผม นะฮะโอเคนะครับ เล่มนี้ ตอนแรกอาจารย์ต่ายท่านบอกว่าจะไม่ผลิตแล้วเพราะว่ากลางปีนะครับกลัวเอาเปรียบลูกค้าปรากฏว่างวดจากงวดที่แล้วครับผมผลงานมัน สุดยอดมากนะฮะเลยมีการเรียกร้องบอกว่าอาจารย์ผลิตเพิ่มให้หน่อย <laughs> ตอนนี้ถ้าอาจารย์ต่ายก็เตรียมตัวผลิตเพิ่มให้นะครับ นะฮะเพียงมูลค่า 2,500 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังได้รับ สร้อยปีเสียนะครับในมูลค่า 1,650 บาทฟรีกันไปเลยนะฮะมูลค่า 1,150 บาทฟรีกันไปเลยนะครับนะฮะ นะครับ 2,500 บาทนะครับตกอยู่แค่งวดละ100กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะไว้ประกอบการตัดสินใจครับสำคัญมากนะครับสำคัญมากนะฮะเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าท่านจะได้มี guideline นะครับมี guideline ไว้สำหรับการตัดสินใจในการซื้อนั่นเอง นะฮะเรายังผลิตอยู่นะครับยินดีนะครับยินดีมากๆนะฮะ โอเคทีนี้ เรามาดูกันผลงานเก่าของผมของโมนิดหนึ่ง นี่คราวที่แล้วบอกแล้วว่า เพชรฆาตกับราชาเด่นนะครับเห็นไหม ปั๊บ14ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ14ตรงๆไม่ต้องกลับนะฮะ นี่เพชรฆาตกับราชานะครับ เพราะนั้น ดูตามผมในคลิปเลือกให้โชคได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะฮะส่วนในช่วงของดาวนำโชคก็เช่นเดียวกันครับ เห็นไหมครับเด่นอะไร1 4เห็นไหมครับ1 4ครับ1 4ตรงๆเลยนะฮะ นะครับ1 4ตรงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น งวดนี้ล่ะนี่ งวดวันที่1มิถุนายนนะครับนะฮะ เด่นอะไร5เด่นนะครับได้แก่5 3 5 2 5 9 5 8อีกตัวหนึ่งที่เด่นนะครับคือ6 6 3 6 2 6 5 6 9และ68นะครับอีกตัวหนึ่งที่เด่นก็คือ3นะครับ3 2 3 5 3 6 3 9และ38นะครับอีกทีนึงนะครับ5 3 5 6 5 2 5 9 5 8 6 3 6 2 6 5 6 9แล้วก็68นะครับแล้วก็3 2 3 5 3 6 3 9แล้วก็38นั่นเอง นะฮะนี่คือในส่วนของ ดาวนำโชคนะครับนะฮะทีนี้เรามาดูกันว่าใน12ราศีณวันที่1มิถุนาเนี่ย ดูซิว่าราศีไหนมีโชคและโชคลาภเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นะฮะ ชาวราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษเนี่ยดวงการเงินของท่านนะฮะเข้าสถิตภพสหัชชะแล้วนะครับท่านจะได้การเงิน การทองของท่านเนี่ย มาจากเพื่อนฝูงนะฮะการติดต่อประสานพันธ์ประสานงานจะดีขึ้นนะครับนกกระทุมพะสัทธะ ปุตตะของท่านนะครับปุตตะของท่านเนี่ย เป็นดาวอาทิตย์นะครับซึ่งอาทิตย์เข้าสู่ภพกดุมภะแล้วนะฮะอาทิตย์เข้าสู่ภพกดุมภะแล้วหมายความว่าอะไร ปุตตะคือโชคลาภนะครับบริวาร สิ่งใหม่ๆเนี่ยเริ่มเข้าสู่เรื่องการเงินของท่านนะฮะแสดงว่าชาวราศีเมษเริ่มมีโชคลาภแล้วนะครับทีนี้เรามาดูอีกดาวหนึ่งของชาวราศีเมษนะฮะอันได้แก่อันนี้ปัตตนิมรณะสุภะสุภะคือดาวพฤหัสนะครับสุภะคือดาวพฤหัสสุภะกรรมะสุภะเข้าลาภะนะครับสุภะเข้าลาภะ ความเจริญรุ่งเรืองนะครับเกิดขึ้นในเรือนโชคลาภของท่าน นะฮะซ้ำดาวเจ้าเรือนของโชคลาภเนี่ยลาภะยังเข้ากระดุมพระอีกด้วยเป็นดาวราหูนะครับเพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์เสี่ยงโชคที่ดีนะครับชาวราศีเมษนะฮะสามารถเสี่ยงโชคได้นะครับแต่ในขณะเดียวกัน ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ ราหูค้นทรัพย์นิดนึงเพราะงั้น ท่านอย่าใช้เงินเก่ง นะฮะชาวราศีเมษยังมีจุดรั่วไหลทางการเงินอยู่นะครับโชคลาภมีเข้ามาก็จริงแต่ยังมีช่วงที่โชคลาภการเงินออกไปอยู่ดีนะครับต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้มากนะโอเคต่อมานะครับชาวราศีพฤษภ นี่ ดาวเต็มเลยวันนั้นนะฮะกลุ่มลัคนาไปหมดนะฮะมาจากไหนบ้างนะครับตำแหน่งแรกเนี่ย ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนการเงิน นะฮะการเงิน ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระกลุ่มลัคนานะครับการเงินเข้าหาตัวโดยเฉพาะการเงินการทองที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาติดต่อประสานงานนะฮะเพราะใช้ดาวพุธการพูดปากของท่านจะนำมาซึ่งการเงินนะครับนำมาซึ่งการเงิน และในขณะเดียวกันดาวเจ้าเรือนโชคลาภคือดาวปุตตะเป็นยังไงนะตนุกดุมภะสัจจพันธุปุตตะปุตตะก็เป็นดาวพุธเช่นเดียวกันนะครับโคจรเข้ามาทับลัคนาเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภมีโชคมีลาภฮะ มีโชคมีลาภเกิดขึ้นไม่พอครับยังถูกดาวอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนพันธุความมั่นคงเข้มแข็ง เข้าเกาะกลุ่มลัคนาอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนะครับมี1 4ไม่พอนะ นอกจากนั้น กัมมะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะยังโคจรเข้าสู่ตำแหน่งทับลัคนาด้วยนะครับเป็นราหูทับลัคนะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ตำแหน่งนี้เป็นสี จรมาทับลัคนะครับแล้วเจ้าเรือนลาภะเป็นยังไงเจ้าเรือนลาภะไปอยู่ที่กัมมะ เพราะนั้นท่านยังมีโชคมีลาภจากการทำงานนะครับรวมถึงการเสี่ยงโชคได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าชาวราศีพฤษภที่ปีนั้นอายุจรของท่านเนี่ยเป็นกาลกินีจร ราหูทับลัคให้ระมัดระวังให้ดี นะครับการที่ราหูทับลัคเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีนะครับขอให้เช็คให้ดีนะว่าเป็นตำแหน่งดาวในทักษะอะไรนะครับแล้ว เข้าทับลัคนาเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าใช้ชีวิตประมาทแต่โชคลาภเงินทองท่านยังมีแน่นอน นะครับต่อมานะครับ ชาวราศี เมถุนนะฮะชาวราศีเมถุน โดนเจ้าเรือนวินาศนะครับเข้าทับลัคนานะครับระวังเรื่องสูญเสียเสียใจให้ดีนะครับเป็นดาวศุกร์ด้วยระมัดระวังเรื่องการเงินการทองความรักไว้ นะฮะ แล้วก็โดนเจ้าแต่ในขณะเดียวกันเจ้าเรือนลาภะครับก็ยังทับลัคนาอยู่ ได้ออกไปก็จะมีเข้ามาเหมือนกันนะฮะแต่ให้ระมัดระวังโดยเฉพาะในเรื่องความรักนะครับดาวศุกร์ นะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของความรักนิดนึง นะฮะเข้าทับลัคนานะครับระมัดระวังนิดนึงนะ ส่วน ดาวพฤหัสที่เข้าดาวเสาร์ที่เข้าทับเนี่ยจะเป็นลาภะยังเข้ามาอยู่นะครับแล้วก็ตนุกดุมภะสาชาพันธุปุตตะ ปุตตะทับลักก็ยังมีโชคมีลาภเข้ามาครับ อาจจะเป็น lucky in love lucky in game แต่ไม่ lucky in love ก็ได้นะฮะระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีครับชาวราศีมิถุนโชคลาภของท่านเข้ามาการเงินของท่านดีแต่ในเรื่องของความรักท่านต้องระมัดระวังนะครับท่านต้องระมัดระวังนะครับ เจ้าเรือนลาภะ ก็เป็นดาวอังคารเช่นเดียวกันทับลัคนาเช่นเดียวกันโชคลาภท่านยังมาได้ฮะโชคลาภท่านยังมาได้ นะครับโชคลาภท่านยังมาได้นะฮะ ส่วนเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นดาวจันทร์นะครับในวันนั้นดาวจันทร์เข้ากัมมะ ไม่เสียนะครับเพียงแต่ว่าแฝงอำนาจอยู่ในเรือนราหูเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเป็นกรรมะในเรือนราหูระมัดระวังรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจไว้ให้ดีฮะ นะครับแต่ในเรื่องของการงานยังโอเคอยู่นะครับในเรื่องของการเงินการทองยังโอเคอยู่ความรักไม่โอเคและระวังรายจ่ายในเรื่องของการงานให้ดีครับชาวราศีมิถุน นะฮะ นี่นะครับ ชาวราศีกรกฎล่ะ เขาบอกว่าสุกลาอาจารย์เจ้ากล่าวไว้เป็น12นั้นจักปองร้ายแรงร้อนนะครับ แล้วก็ลวิอังคารพุธนั้น3ลักเป็น12นั้นจักเกินแก้ชาวราศีกรกฎโดนพินทุบาท2ตัวในวันนั้นเลย นะฮะมาจากไหนมาจากลาภะเข้าวินาศตัวหนึ่ง นะครับและมาจากกัมมะเข้าวินาศตัวหนึ่ง ชาวราศีกรกฎผมแนะนำว่าแล้วโดนเสาเล็งลัคนาด้วยนะครับชาวราศีกรกฎระมัดระวังเรื่องของความรักให้ดีนะครับ ความรักเรื่องของหัวใจเรื่องของคู่ครองคู่สัญญาระมัดระวังการถูกคู่สัญญาโกงด้วยนะฮะแล้วในเรื่องของความรักต่างๆระวังความรักจืดจางลงไปนะครับระมัดระวังในเรื่องของ หัวจิตหัวใจที่ มันจืดจางลงไปมันเงียบลงไปมันแฟบลงไปนะครับชาวราศีกรกฎระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของความรักนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการเงินการทองเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับ สถิตเข้าสู่ตำแหน่งลาภะการเงินการทองดีครับได้เงินจากโชคลาภยังมีโชคลาภทางการเงินการทองอยู่นะฮะ แล้วก็เจ้าเรือนปุตตะตนุกระดุมพระสาชพันธุปุตตะปุตตะได้แก่ดาวอังคารนะครับก็ เข้าวินาศเช่นเดียวกันให้ระมัดระวัง ในเรื่องของ บริวารนะครับบริวารจะนำความเสียหายมาให้นะครับระมัดระวังนิดนึงนะฮะในเรื่องนั้นในเรื่องบริวารนะครับ ปุตตะอริปัตนิมรณสุภกรรมลาภะ ลาภะก็ยังเข้าอยู่ในเรือนวินาศอย่างที่ผมบอกนะครับระมัดระวังนิดนึงนะในเรื่องของทุกขลาภ นะฮะมีคนโชคลาภที่ได้มาอาจจะเสียไปนะครับแต่การเงินการทองอ่ะก็ยังพอได้อยู่นะครับยังพอโอเคอยู่เพราะยังเข้าลาภะรายได้ยังเข้าปกติแต่ในเกณฑ์เสี่ยงโชคบริวาร แล้วก็โชคลาภเนี่ย อาจจะมีปัญหาติดขัดนิดนึงในวันนั้นนะฮะนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับโอเคต่อมาชาวราศีสิงห์นะครับชาวราศีสิงห์ ตนุรักของชาวราศีสิงห์ตอนนี้งานเยอะนิดนึง นะครับไปเข้าในเรือนกัมมะงานเยอะนิดนึงนะฮะส่วนตำแหน่งการเงินการทองนะครับก็อยู่ในกัมมะ ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยชาวราศีสิงห์แต่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับการเงินได้มาจากการทำงานนะฮะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ แต่ว่าอาจจะถูกราหูเบียดนิดนึงนะครับในเรือนนี้นะต้องระมัดระวังเรื่องของการถูก ตลบตะแลงปิ้นป้อนพลิกแพลงลิ้นนิดนึงนะครับต้องระมัดระวังเรื่องนี้นิดนึงนะแล้วก็จนุกระดุมพระสัชพันธุปุตตะ โชคลาภนะครับเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสปุตตะอริเข้าปัตตนิโชคลาภเล็งลัคนานะครับชาวราศีสิงห์ยังพอมีโชคลาภกับเขาอยู่นะฮะ นะครับแม้จะแฝงอยู่ในราหูก็ตามแต่ยังมีกำลังอยู่นะครับแล้วก็ดาวจันทร์จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นพิเศษชาวราศีสิงห์ นะครับในวันนั้นนะแล้วก็ปัตตนิ กัมมะลาภะ โชคลาภลาภะนะครับ เข้าสู่กัมมะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ ในวันนั้นยิ่งขยันยิ่งมีเงิน นะครับยิ่งขยันยิ่งมีเงินแล้วก็ บริวารก็ จะนำมาซึ่ง โชคลาภได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อลอตเตอรี่หรือเสี่ยงโชคให้ซื้อคนที่เด็กกว่านะชาวราศีสิงห์แล้วจะดีนะครับในวันนั้นนะพฤหัสเล็งนะครับโอเคเลยนะ โอเคต่อมาชาวราศีกันนะครับ ชาวราศีกันช่วงนั้นเนี่ย ก็จะ วุ่นวายอยู่กับ สุภะผู้หลักผู้ใหญ่ตัวตนของเราเนี่ยเข้าหาคนมากขึ้นเครดิตมากขึ้นนะครับ เข้าหาคนมากขึ้นเครดิตมากขึ้นนะครับเจ้าเรือนกระดุมพระซึ่งดาวศุกร์กระดุมพระ สัชะ
มีผล
พันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภะ
กับ
นะครับ ลาภะการเงินการทองได้จากโชคลาภนั่นเองนะครับมีโชคลาภในเรื่องของการเงินการทองนั่นเอง นะฮะในราศีกันนะครับถ้าราศีกันเนี่ยยังมีโชคลาภจากเงินเงินทองทองอยู่นะครับผม แล้วก็ ในตำแหน่งของการเสี่ยงโชค
จะตอบ
คือดาวเสาร์
ประสบ
ดาวเสาร์ครองเรือนเกษตรครับ
ดีเป็นพิเศษ
ในตำแหน่งนี้ยังโอเคอยู่นะครับแต่เป็นดาวเสาร์
ลาภ
ก่อนจะได้มาจะต้องเหนื่อยยากนิดนึงเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า ชาวราศีกันเนี่ยถ้ามีเวลานะครับบริจาคทำบุญสร้างห้องน้ำวัดก็ได้นะครับหรือไปล้างห้องน้ำวัดสักหน่อยโชคการเงินการทองท่านจะดีขึ้น เพราะเสาร์เวลามาทีอะ มาช้าแต่มาชัวร์ นะครับมาช้าแต่มาชัวร์นะ แล้วอยู่ในภพปุตตะนะครับมีกำลังนะครับสิ่งใหม่ๆไอเดียใหม่จะเกิดขึ้นจากท่านได้นะฮะ โดยเฉพาะในสายรับเหมาก่อสร้างวิศวกรนะครับถือว่าโอเคได้เปรียบนะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภะเจ้าเรือนสุภะ เข้าในกัมมะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องการงานดีครับ กัมมะนะครับและเจ้าเรือนลาภะ เข้าสถิตในภพอริ นะครับลาภะไปอริระวังทุกขลาภระวังมีคนมายืมเงินนะครับระวังมีคนมาขอให้ช่วยเหลือ การเงินการทองที่ท่านได้มาเนี่ย จะมีคนมาช่วยกันเอาออกไปให้ระมัดระวังให้ดีนะครับอย่าให้ใครยืมเงินนะแล้วก็ไม่เซ็นค้ำประกันงานใครด้วยลักษณะทั้งปวงนะครับผมสำหรับชาวราศีกันนะครับ โอเคต่อมา ชาวราศีตุลนะครับตนุรักของชาวราศีตุลนะครับผม ตอนนี้ก็เข้าสู่ภพสุภะแล้วนะฮะ ในวันนั้นเนี่ยชาวราศีตุลก็จะดีขึ้นเด่นขึ้นในเรื่องของการทำความดีนะครับชีวิตมีเครดิตมากขึ้นเครดิตของท่านที่เคยเสียไปก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็มีอังคารเข้ากระตุ้นด้วยซึ่งอังคารก็มาจากปัตตานีครับคู่สัญญาคู่ครอง เป็นปึกแผ่นมั่นคงมากขึ้นนะครับและการเงินก็เข้าสู่ตำแหน่งที่ มั่นคงมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับในตำแหน่งภพสุภะนะครับผมการเงินการทองได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการเงินการทองด้วยนะฮะ โชคลาภล่ะ ปุตตะนะครับปุตตะได้แก่ดาวราหูปุตตะเข้ามรณะ ยังไม่มีโชคลาภ มากมายเท่าที่ควรนักนะครับถ้าจะเสี่ยงโชคอาจจะน้อยๆหน่อยนะครับเพราะปุตตะตัวโชคเนี่ย ไปเข้าตำแหน่งมรณะนะฮะแล้วก็ระวังสุขภาพของบุตรให้ดีนะครับแต่ว่าในเจ้าเรือนลาภะเนี่ย เจ้าเรือนลาภะซึ่งเป็นอาทิตย์เนี่ย เข้าตำแหน่งมรณะก็ยิ่งสองเด้งเข้าไปใหญ่นะฮะเพราะงั้นการเสี่ยงโชคของชาวราศีตุลผมอาจจะให้เพลาๆหน่อย นะครับแต่ท่านจะไปได้จากผู้หลักผู้ใหญ่แทน โชคลาภของท่านอาจจะไปได้จากผู้หลักผู้ใหญ่แทนนะฮะเพราะฉะนั้น เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากครับชาวราศีตุลแล้วจะดี นะครับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากคุยกับเขาด้วยความ มีมาตรฐานเป็นผู้ใหญ่นะครับใช้สุภาใช้เครดิตแล้วจะดีสำหรับชาวราศีตุลนะครับผมนะฮะ ชาวราศีพิจิกครับแน่นอนเด่นนิดนึงเพราะว่าชาวราศีพิจิก ได้พฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตำแหน่งสหัชชะได้เกษตรอีกนะฮะมั่นคงเข้มแข็งอีกแล้วก็มี เสาเล็งดาวราหูเล็งลัคนาเป็นองค์เกณฑ์นะครับ สำหรับชาวราศีพิจิกเรื่องของการงานโดดเด่นมากนะฮะเรื่องการเงินการทองเป็นยังไงนะครับการเงินการทองเข้าพันธุฮะ กระดุมพระเข้าพันธุนะฮะ กระดุมพระเข้าพันธุคือได้เงินได้ทองจากอสังหาครับใครทำสายอสังหาเป็นชาวราศีพิจิกยังได้อยู่การเงินการทองได้จากผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนยังโอเคอยู่นะครับทุกอย่างยังลงตัวอยู่สำหรับชาวราศีพิจิกนะฮะ ไม่เสียนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ชาวราศีพิจิกเนี่ยในเรื่องของโชคลาภนะครับกระดุมพระ สหัชชะพันธุปุตตะอาริป
ตอนุนี้เราจะ
ตะนะครับปุตตะได้แก่พฤหัส
นะดูรัศมี
เข้าสู่ภพพันธุเช่นเดียวกันนะครับบุตรหลานนำมาซึ่งความมั่นคงบริวารนำมามีโชคลาภ
จาก
ในเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยแล้วก็มีโชคลาภในเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวด้วยนะครับชาวราศีพิจิกถือว่าดวงดีนะครับดวงดีนะฮะ ปัตตนิมรณะ สุภะ กัมมะลาภะนะครับลาภะได้แก่ดาวพุธดาวพุธก็เข้าสู่ตำแหน่งปัตตนินะครับเล็งลัคนา นะฮะโชคลาภเกิดขึ้นกับคู่ครองเกิดขึ้นกับคู่สัญญานะครับตำแหน่งนี้ถือว่าดีมากนะฮะถ้าจะติดขัดในเรื่องของมรณะบ้าง เจ้าเรือนมรณะ ที่โคจรเข้าไปอยู่ในปัตตานีก็ระวังสุขภาพของภรรยาไว้นิดนึงนะครับชาวราศีพิจิกนะ ฮะระวังสุขภาพของคู่ครองนิดนึงนะฮะแล้วก็ แต่อริไปมรณะครับ ศัตรูทำอะไรไม่ได้ นะศัตรูทำอะไรไม่ได้เลยนะครับศัตรูทำอะไรไม่ได้แต่ว่าตัวเจ้าชะตาเองเนี่ย อาจจะเข้มนิดนึงในเรื่องของเส้นสัมผัส นะฮะเชื่อเส้นของตัวเองบ้างก็จะดีนะครับชาวราศีพิจิกโอเคครับต่อมานะครับชาวราศีธนูนะครับตนุรักษ์เข้าไปอยู่ในภพสหัชชะเพราะนั้นชาวราศีธนูเนี่ย ก็จะติดต่อสมาคมสังคมมากขึ้นนะครับผมนะฮะดาวเจ้าเรือนการเงินก็เข้มแข็งอยู่นะครับโดยเฉพาะใครทำสายอสังหานะครับชาวราศีธนูถือว่ามีโชคนะฮะ เพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรนะครับมีกำลังในเดือนนี้ นะฮะมีกำลังเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของโชคลาภ ปุตตะนะครับ อริปัตตนิเข้าเล็งลัคนานะฮะดาวตำแหน่งโชคลาภปุตตะเข้าเล็งลัคนานะครับมีโชคมีลาภจากเพศตรงข้ามนะฮะ ซื้อลอตเตอรี่จากสุภาพสตรีได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันปุตตะระวังอริเข้าเล็งลัคนาเช่นเดียวกันความรักของชาวราศีธนูเนี่ย ระมัดระวังไว้ให้ดีนะครับระมัดระวังไว้ให้ดีนะฮะ นะครับเล็งลัคนาเป็นพินทุบาทนะครับระมัดระวังไว้นิดนึง นะฮะอย่ามีปากเสียงกันอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ แล้วก็ ลาภะแต่โชคลาภนะครับเกิดขึ้นกับเพศตรงข้ามแน่นอนเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูถ้าเป็นแบบนี้ให้ระมัดระวังเรื่องมือที่3ไว้ฮะ นะครับเรื่องมือที่3ไว้ลาภะเข้าปัตตานีได้โชคได้ลาภจากสุภาพสตรีนะครับแล้วก็การเงินเข้มแข็งด้วยแล้วก็ช่วงนี้เนื้อหอมนะฮะชาวราศีธนู นะครับช่วงวันที่หวยออกเนื้อหอมระมัดระวังอย่า เผลอไผเผลอใจไปง่ายๆนะครับต้องมั่นคงในอารมณ์นิดนึงนะแล้วจะ รอดพ้นจากอุปสรรคเหล่านั้นไปได้นะครับ ต่อมานะครับ ชาวราศีมังกร เป็นตัวของตัวเองมากนะครับเพราะเจ้าเรือนกลับมาโคจรทับลัคนานะครับเป็นดาวเสาร์แต่บางคนบอกว่าอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเสาร์ทับลัคนะครับระวังความทุกข์ความเหนื่อย นะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรอย่ามั่นใจตัวเองเกินไปนักนะครับชาวราศีมังกรจะทำอะไรอย่ามั่นใจตัวเองเกินไปนักฟังคนอื่นบ้างนะฮะเพราะว่าสหัชชะมากระดุมพระ ระวังระวังเพื่อนฝูงเข้ามาในเรื่องของการเงินนะครับนิดนึงนะ กระดุมพระไปสหชาได้เงินจากเพื่อนนะครับแต่สหชามากระดุมพระเนี่ยมีข้อจำกัดนิดนึงว่าระมัดระวังเพื่อนฝูงมายืมเงินนะฮะแล้วมีดาวจันทร์เข้ามาทับด้วยนะครับซึ่งดาวจันทร์มาจากปัตตานีด้วยนะครับปัตตานีที่เข้ากระดุมพระเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยระมัดระวังเรื่องคู่ครองหรือเพศตรงข้ามจะหยิบยืมเงินทองนิดนึงนะครับชาวราศีมังกรนะ ฮะ ส่วนโชคลาภล่ะอนุกระดุมพระสาชาพันธุปุตตะเข้าอารินะครับ ชาวราศีมังกรยังไม่ค่อยมีโชคมีลาภเท่าไหร่ในงวดหน้านะ ฮะเล่นเบาๆนิดนึงนะครับนะฮะแล้วพันธุเข้าอริด้วยระวังขัดแย้งกับที่บ้านนะครับ ระวังขัดแย้งกับพี่ด้านระวังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ย ความเป็นตัวของตัวเองเกินไปเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะครับอย่าตัดสินใจพลาดนะอย่าตัดสินใจผิดนะครับส่วนดาวเจ้าเรือนลาภะเข้าอริเช่นเดียวกันเพราะงั้นชาวราศีมังกรในช่วงนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะ ระมัดระวังนิดนึงนะครับระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจที่มั่นใจเกินเหตุของตัวเองไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าจะเป็นตัวของตัวเองมากนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะ โอเค ชาวราศี กุม เนื้อหอมทีเดียวเชียวนะครับเพราะจันทร์กุมลัคนาในวันนั้นนะ แล้วไม่พอพฤหัสที่เป็นกระเรือนกระดุมพระกุมลัคนาอีกนะครับเป็นดาวพฤหัสเสียด้วยการเงินการทองได้มาจากไหวพริบปฏิภาณนะฮะแล้วก็สำหรับชายหนุ่มนะครับ ชายชาวราศีกุมเนี่ย25เนี่ยฮะ ถือว่าเป็นดาวที่โชคดีมากนะครับถ้าท่านใดกำลังมีความรักอยู่นะครับสามารถที่จะดูจังหวะดีๆแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ความรักของเราขึ้นไปอีก step หนึ่งได้นะฮะท่านที่เป็นเพื่อนกันอยู่กำลังจีบๆกันอยู่สามารถเป็นแฟนกันได้นะครับ ขอให้จับจังหวะให้ดีแล้วกันนะฮะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยทั้งการเงินก็ดีครับธนุกดุมะสัจจพันธุปุตตะซึ่งเป็นดาว พุธนะครับ ก็เข้าอยู่ในภพพันธุ มีโชคมีลาภเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเกิดขึ้นกับครอบครัวด้วยสร้างความมั่นคงให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของคู่ครองนะครับ พันปุตตะนะครับอลินะฮะปัตตนินะครับปัตตนิก็เข้าสู่ภพพันธุเช่นเดียวกันนะฮะคู่ครองก็ดีครับมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของการงานในเรื่องของ การเงินการทองต่างๆเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ ลาภะนะครับเจ้าเรือนลาภะ ไม่พอลาภะกุมลัคนาอีกต่างหากนะฮะเพราะนั้นชาวราศีกุมมีโชคมีลาภมากครับมีเกณฑ์เสี่ยงโชคได้ดีฮะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลสูงครับชาวราศีกุมนะฮะพฤหัสกุมลัคนานะครับถ้ามีอะไรที่ต้องตัดสินใจนะครับขอให้ใช้ดาวพฤหัสที่กุมลัคนาในการตัดสินใจเข้าไว้นะฮะเช่น การ ตัดสินใจต่างๆให้ใช้ความรู้บนพื้นฐานของความรู้ไว้ให้มากนะครับแล้วจะดีนะครับแล้วจะดีชาวราศีกุมนะครับ ส่วนชาวราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษชาวราศีมีนโทษนะชาวราศีมีน ชาวราศีมีนต้องระมัดระวังนิดนึงครับเนื่องจากในวันนั้นเนี่ยหนึ่ง พฤหัสกับจันทร์ของท่านเนี่ยเข้าร่วมในเรือนวินาศนะครับเขาบอกว่าให้ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่นำพาเรื่องหนักใจเรื่องเสียหายมาให้นะครับประกอบกับดาวเจ้าเรือนกระดุมผ้าของท่านยังโดนมฤตยูอยู่นะฮะการเงินการทองของท่านระวังเก็บไม่อยู่นะครับ นอกจากนั้นไม่พอท่านยังโดนดาวราหูเข้าครองภพที่3ของท่าน นะฮะ หมายถึงอะไรหมายถึงว่า ภพที่3ของท่านเนี่ย เป็นตำแหน่งที่เราเรียกกันว่าราหูโดนคนอิจฉาครับราหูเข้าค้นเรือนสหัชชะในเรือนสังคม สังคมจะเกิดความอิจฉาริษยาท่านได้ให้ระมัดระวังเพื่อนร่วมงานให้ดีนะครับ นะฮะแล้วตำแหน่งต่อมาที่เป็นตำแหน่ง ของ ดาวเจ้าเรือนปุตตะคือโชคลาภปุตตะนะครับเข้า อยู่ในภพวินาศอีกเช่นเดียวกันโชคลาภยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ โชคลาภไม่โอเคเท่าไหร่นะครับปุตตะ อรินะครับอริเกิดขึ้นในเพื่อนฝูงนะครับชัดเจนนะครับชาวราศีมีนผมเน้นเลยนะชาวราศีมีนระมัดระวังสังคมรอบๆตัวของท่านให้ดี นะครับนะฮะอริปัตตนินะครับมรณะสุภะ กัมมลาภะ ยังคงมีเจ้าเรือนลาภะครองเรือนเกษตรของตัวเองอยู่ครับแต่เป็นดาวเสาร์กว่าจะได้มาค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้านิดนึงนะครับลำบากเหนื่อยล้านิดนึงนะ เพราะฉะนั้นนี่คือดวงในทั้งหมด12ราศีนะครับที่ผมได้ทำไว้ให้กับทุกท่านนะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสงสัยนะครับ สามารถ ที่จะ ติดต่อมาทางผมได้ครับนะครับที่นี่เลยครับอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนนะครับ 0816174588 นะครับ ID Line ก็ Judobjj นะครับ 0816174588 ID Line ก็ Judobjj นะฮะ ซึ่ง ใครสงสัยเรื่องอะไรนะครับสามารถสอบถามได้นะครับทั้ง ในส่วนของเรื่องฤกษ์นะครับพิธีกรรมการเปิด ร้านการตั้งศาลต่างๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเลขของวันที่1มิถุนายนอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เผื่อท่านใดจะแคปไว้เมื่อกี้ลืมให้แคป โอเคนะครับ1 2 3 capture เมื่อกี้ลืมยื่นให้แคป นะฮะ1มิถุนาโอเคครับ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะครับหรือสนใจสอบถามเรื่องต่างๆเนี่ยฤกษ์ผานาทีนะฮะหรือว่าการตั้งศาล สามารถ ปรึกษาผมได้นะครับสามารถปรึกษาผมได้นะฮะแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยังอยากได้รับสาระความเรียนรู้ การเรียนรู้จากทางเราอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับ เพื่อเวลาที่เรา อัพ Facebook อัพ YouTube เนี่ย ข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันจะได้ขึ้นไปหาท่านบ่อยๆนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับสะกิดคนข้างๆด้วยนะครับสะกิดเท่ากับเมื่อสะกิดก็เกิดสตังค์นะครับผม ถ้าอยากจะแบ่งปันความรู้ แบ่งปันโชคลาภให้กับเพื่อนของท่านเนี่ย ให้เขาดูติดตามคลิปของเรานะครับ ติดตามคลิปของเรานะฮะ ติดตามคลิปของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็อีกครั้งหนึ่งนะฮะ 081 617 4588 นะครับ ID Line ก็ Judobjj นะฮะ อาจารย์โหรฝั่งธนนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะฮะ แล้วก็ สาระความการสาระต่างๆนะครับ และความรู้ต่างๆเนี่ยผมจะนำมาบอกท่านอย่างต่อเนื่องนะฮะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ ในครั้งต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ